สวัสดีค่ะ Hello Good morning สวัสดียามสายๆนะคะ อของวัน วันวันวัน <laughs> วันอังคาร นะคะ อังคารที่เก้านะคะ อังคารที่เก้าสิงหา สิงหาคมนะคะหกห้า ค่ะ สบายดีกันนะคะทุกท่านนะคะ คุณน้ำใจก็สบายดีนะคะ วันนี้สบายดีมากเลยสบายอกสบายใจ สบายใจเรื่องอะไรรู้ไหม ก็เรื่องที่ บอนสีที่สั่งซื้อจากคุณครูโบอะค่ะ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ คลิปก่อนนั้นคุณครู ได้ร้องเพลงรอนะคะรอฉันรอเธออยู่อะ <laughs> ตื่นมา ก็ดูกระถางโอ้ยไม่มาสักทีครูรอเขาตั้งแต่วันไหนรู้ไหม คุณน้ำใจรอเขาตั้งแต่วันศุกร์ เออ ใช่ใช่วันศุกร์ คือใจเรารอแล้วตั้งแต่วันศุกร์แต่วันศุกร์เป็นวันที่น้องเขา ที่คุณครูโบเขาเขาส่งมาส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ คุณครูโบก็บอกว่า ส่งมาแล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ ครูก็ตั้งหน้าตั้งตารอเสาร์อาทิตย์ อืม สามวันแล้วนะ สามวันแล้วผ่านไปใจจดใจจ่ออยากเห็นเขาว่าว่าเขาจะเป็นยังไงสั่งซื้อไปสองต้นใช่ไหมคะ เอ่อ สองต้นก็ รวมค่าส่งด้วยก็สี่ร้อยหกสิบ คุณครูเห็นว่าราคาไม่แพงนะคุณครูก็สั่งสองต้นเพราะว่าอยากได้ อยากได้ อะไรล่ะ กวนอูเนาะ ง้าวกวนอูหรือยังไงเนี่ย มันเป็นความผิดพลาดของคุณครูค่ะ คือครูก็ย้อนกลับไปดูที่ไลน์ที่ คุณครูโบ สนทนากับคุณครูนะคะ ก็ อ่านแล้วก็พยายามจะจำนะว่าชื่ออะไรนะคะคุณครูก็ ก็ว่าจะจดจะจดชื่อเพื่อที่จะ เขียนลงในป้ายแล้วก็มาปักไว้ แล้วมือไม่รู้มันเป็นยังไงค่ะมันก็ไปกด กดลบเฉยเลย ลบมันก็หายไปเลยนะคะคุณครูก็เลยบอกไม่ได้ว่า มันคือต้นอะไรนะคะที่ได้มาก็คือต้นนี้แหละค่ะ นี่คุณครูเพิ่งลงกระถางเมื่อเช้านี้เอง ค่ะลงเสร็จก็ เอามาตั้ง นะคะมาตั้ง นั่งดูตั้งแต่เช้านะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นนี้ค่ะ ลืมชื่อนะคะ ถ้าคุณครูโบติดตามช่องครูน้ำใจก็ช่วยบอกด้วย หรือท่านใดก็ตามนะคะ ที่รู้จักต้นนี้นะคะ ช่วยบอกคุณครูด้วยในคอมเมนต์นะคะ คุณครูลืมจริงๆนะคะ ดูรอบเดียวก็จำไม่ได้นะคะ รอบเดียวแล้วจำไม่ได้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว คนแก่ก็อย่างนี้ค่ะ ขี้หลงขี้ลืม อืม เสียดายเลย แล้วไม่รู้จะติดต่อกับครูโบยังไงอะเดี๋ยวต้องต้องลองไป search ดูนะคะ ติดต่อติดต่อคุณครูโบยังไง จะได้ถามเขาว่าชื่ออะไร <laughs> ไม่น่าลบไปเลย มือไวไปหน่อย <laughs> นะคะ สวยไหมคะนะคะ ต้นก็ยังยังก้ำกึ่งระหว่างเบบีเนาะค่ะ ยังไม่เจริญวัยเต็มที่ อย่างนี้เราก็มานั่งลุ้นกันเนาะต้นนี้ อีกต้นหนึ่งที่คุณครูสั่งซื้อนะคะ คือต้นนี้ค่ะ กวนอูเนาะต้องเป็นกวนอูแน่นอน แต่เป็นกวนอูหรือง้าวกวนอูกันเนี่ย ครูก็สงสัย ก็ ก็ไม่มั่นใจอะว่ากวนอูหรือว่าง้าวกวนอูนะคะ สวยไหมอะนะราคาเขาไม่แพงอะราคาเขาน่าเอ็นดูอะซื้อได้นะคะ คุณน้ำใจซื้อได้ก็ตัดสินใจซื้อ รวมค่าส่งน้องเขาก็แพ็คมาอย่างดี ค่าส่งเบ็ดเสร็จก็ สี่ร้อยหกสิบ บาท สองต้นเนี่ยนะคะ ค่ะ พอซื้อได้ พอซื้อได้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้สามใบ โตพอสมควรนะคะ คิดว่ารอดอะค่ะ ไม่ตายแน่นอน รอดต้องอยู่กับครู ครูก็มาเข้าเข้าในดงดงบอนกลุ่มนี้นะคะ ดงบอนกลุ่มกลุ่มของเอ่อช้างเผือกใบบัวค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ เนี่ยก็มาตั้งรวมกันนะคะ ตั้งรวมกันตรงนี้ ก็มีหลวงราชเสน่หา มาเป็นเพื่อน เอาหลวงราชมาเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> หลวงราช หลวงราชครูได้ห้าใบแล้วนะคะ เอามาตั้งเป็นเพื่อน ครูว่าตรงจุดนี้ หลวงราชก็จะเข้ากับบรรยากาศ เขาก็จะกลมกลืนสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคั่นรายการบอนอยากให้ดูต้นนี้ค่ะ เขาออกดอกแปลกๆค่ะ ดอกเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลย นี่คุณครูซื้อมาจากร้าน ร้านคุณหนูนะคะ เออน้องเขาซื้อน้องข้างบ้านนะคะ เขาซื้อมาจากร้านร้านคุณหนู แล้วเขามาแบ่งให้คุณน้ำใจ ต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ คุณครูก็มาลงกระถาง แล้วเขาออกดอก ส่วนเจ้าของที่ให้มาเขาไม่ออกดอก ดอกมาออกกับต้นของคุณครูนี่แหละค่ะ ใบก็สวยนะ เนี่ย เนี่ยดูดีๆสิ ใบเหมือนเหมือนมีใบซ้อนใบอะค่ะ ในหนึ่งใบจะมีสองใบเห็นไหมคะ ใบซ้อนใบ และยิ่งเป็นสีเขียวนะคะ ยิ่งเป็นสีเขียวจะเห็นได้ชัดมากเลย มันจะเป็นสีขาวค่ะ นะคะ ลายใบก็จะเป็นสีขาว เขียวขาว อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลแดงเนาะ น้ำตาลแดงออกค่อนข้างม่วงอะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีดอก ดอกสีเขียว นะ ดอกสีเขียวมันแปลกดีอะแทนที่จะออกดอกสีชมพู กลับกลายเป็นดอกสีเขียว อืม <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นชื่อเอ่อ น้องก็เคย search ใน อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้นะคะ ชื่อเขาค่อนข้างยาว นะคะ แต่ภาษาไทยแล้วก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าชื่ออะไรนะคะ เขาบอกว่าค้าขายแล้วรวย นะคะ เนี่ยถ้าทำการค้าขายแล้วออกดอกเนี่ยเริ่มจะรวยแล้วนะ <laughs> เออสาธุขอให้คุณครูรวยสักที นะคะ อยากจะรวยอยากจะรวย พยายามเอาต้นไม้ที่เป็นมงคลน่ะเข้าบ้านเยอะๆนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเรากับครอบครัว นะคะ ไหนๆก็ อัปเดตบอนที่ซื้อมาใหม่แล้วนะคะ ก็จะ พาไปชม บอนต้นอื่นๆอีกนะคะ ดูทีละต้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูทีละต้น ว่าเขางดงามขนาดไหนนะคะ งดงามขนาดไหน พาไปดูทีละต้นนะ อ่ะ กลุ่มนี้ได้ฝน เมื่อคืนนี้ได้ฝน งามเลยค่ะ ก็ได้ฝนก็งามเลย นะคะ สดชื่นงาม สดชื่น นกกระทาก็งาม นะคะ ก้านดำลูกไม้ป่าก้านดำก็ หลบแดดมาอยู่มาอยู่ที่เดิมก็งามนะคะ อ่า อันนี้ก็งาม ช้างเผือกใบบัวใบนี้งามเนาะ งามเชียวค่ะ ช้างเผือกใบบัว งามเลย นะคะ ใบข้างบนก็งาม ใบนี้ก็งาม ใบนี้งามไหมคะ ใบนี้นะคะ มาดู อมพระพราค่ะ เขาว่าอมพระพรา ใบเขาจะใหญ่เนาะ เมื่อเขาเจริญวัยเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ อมพระพรานี่นะคะ นะคะ เมื่อเขาโตเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ ใช่ไหมคะ นี่เริ่มกลัดสีสวยแล้วเนาะ เนี่ยอมพระพรา เริ่มกลัดสีสวยแล้ว อันนี้ก็สวยเนาะ มัคควาน นะคะมัคควานก็งามนะคะ มัคควานก็งาม โอ้เยี่ยมชายชนกันหน่อย แอบดูชายชนหน่อยเร็ว ชายชนชายชน แอบดูชายชนหน่อยชายชนของคุณครู นะคะ ดูได้ทุกวันเลย ชายชน โชว์ใบหน่อยลูกโชว์ใบ <laughs> กัดสีแดงเออชายชนเมื่อวานนี้ก็โชว์วันนี้ก็โชว์ ค่ะ ชายชน กับอะไรนะสวยสวย สวยสวย อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อค่ะ สวยเนาะ ค่ะ นะคะ ก็อยากให้ดูนะคะ อยากให้ดูคุณครูก็ย้ายที่ ไม่มีอะไรจะเล่น ย้ายกระถาง นะคะ ย้ายกระถาง เห็นไหมคะครูย้ายอะไรมา คุณครูย้ายอะไรมาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ย้ายเอ่อ อะไรนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าวัวแดงใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนหน้าวัวแดงนะ ใบอ่อนหน้าวัวแดง ขึ้นแทนหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณครูเอาลงมาข้างล่างเนี่ย หงสุวรรณ ลงมาข้างล่างนะคะ สลับตำแหน่งกัน สลับตำแหน่งกันเล็กน้อยค่ะ ค่ะ สลับตำแหน่งกันเล็กน้อยนะคะ ตุ๊กตา นั่ง เมื่อยคางอยู่นั่งเท้าคาง เมื่อยแล้วมั้ง <laughs> เจ้าตุ๊กตาตัวน้อยของครู นะคะ วันวันหนึ่งก็ นั่งดูแต่บอนเนี่ยค่ะ ถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบญจรงค์ใบนี้นะคะ เบญจรงค์ใบนี้กัน เห็นไหมเอ่ยเบญจรงค์ เนี่ยค่ะ เบญจรงค์ใบนี้นะคะ ใบใหม่ของเขาค่ะ ใบใหม่นะคะ สวยนะใบอ่อนเนี่ย นะคะอันนี้ใบ อันนี้ก็ใบ ใบเก่าละ อันนี้ใบอ่อนนะคะ นะคะพาชมหลายต้นละ <laughs> เออ เห็นอะไรมั่งเห็นอะไรมั่ง เห็นแต่หน้าคุณครูเต็มจอเลย ขออนุญาตยืนมั่งนะคะโอ้เมื่อยหน้าดู ค่ะ มาดูไม้แขวนนะคะ ไม้แขวนของคุณครู มาดูต้นนี้ ไม้แขวนไม้แขวน นี่ค่ะ นี่ กล้วยไม้นะคะ โรยไปหลายดอกละ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคุณครูจะไปหาซื้ออีก เนาะดอกน่ารัก ไม้ดอกครูก็ชอบอะนะคะ ไม้ดอกก็ชอบ ไม้ประดับก็ชอบ ชอบไปหมด <laughs> เป็นคนที่ชอบต้นไม้ก็ชอบไปหมด ไม้แขวน ไม้ดอกไม้ประดับ อืม ชอบจริงๆอ่ะ สวย นะคะ โอเคค่ะ คุณครูก็ขอยุติวิดีโอ สำหรับวันคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็โอกาสหน้าเราก็ได้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ